สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bitcoin Trader Thailand นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนนะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะ ผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบ ไปอย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูราคา Bitcoin กันอีกนะครับ ห่างหายกันไป สอง สัปดาห์นะฮะ ไม่ได้มาอัปเดตเลย วันนี้ต้องอัปเดตแล้วล่ะ เพราะว่า มันมีความคืบหน้าในเชิงของเทคนิคแล้วก็ในเชิงของราคาระดับหนึ่งละนะครับ ก็เลยอยากจะมาจัดรายการนะครับ ตอนใหม่นะที่หลายๆคนก็ถามผมเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะมีตอนใหม่ครับ อาจารย์ <laughs> นะโอเคนะแต่ว่าก่อนที่จะไปเล่าตรงนั้นนะนี่นะฮะก็สยามบล็อกเชนนะครับถือว่าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ cryptocurrency อันดับหนึ่งแล้วล่ะตอนนี้ในประเทศไทยนะนะครับไม่มีใครนำเสนอข่าวได้เยอะขนาดนี้แล้วนะครับข่าวแบบทุกวันนะช่วงนี้จะเห็นว่าสยามบล็อกเชนนี่ไม่ค่อยจะยิงจรวดเลยนะฮะพอดีผมได้ไปเขียนบทความวิเคราะห์นะฮะเป็นบทสัมภาษณ์นะครับนะอันนี้นะครับก็หลายคนดูข่าวนี้เห็นหน้าอิตานี่นะฮะก็ถามว่าใครวะ <laughs> นะครับโอเคนะอันนี้อยากจะมาอธิบายนะฮะในส่วนของบทวิเคราะห์เพิ่มเติมนะหลายคนลองไปอ่านกันได้นะครับในสยามบล็อกเชนเลื่อนๆลงมาข้างล่างหน่อยนะครับเพราะว่าบทความนี้มันออกมาประมาณสัก สองสาม วันแล้วนะครับนะผมก็เขียนบทวิเคราะห์เอาไว้นะวิเคราะห์ทั้งระยะยาวระยะกลางนะฮะแล้วก็ระยะสั้นนะครับพาดหัวเนี่ยเขาบอกว่านะกูรูบิตคอยอันดับต้นๆในไทยชี้นะราคาอยู่ในสถานะขึ้นที่พร้อมจะขึ้นได้อีกหลายเท่านะแน่นะหลายเท่าเนี่ยเราต้องเข้าใจคำนี้ก่อนนะว่าก่อนที่มันจะขึ้นไปหลายเท่าเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยถ้าขึ้นไปหลายเท่าซื้อวันนี้เลยดีไหมก็ได้นะคือถ้าเกิดมองว่าไม่เป็นไรอ่ะคือมองไปอีก สองสาม ปีสมมติว่าราคานี้ไม่สนใจละถ้าเกิดเขาจะขึ้นไปสัก สองหมื่น ดอลลาร์ สามหมื่น ดอลลาร์คือได้กำไรแน่ๆเนี่ยซื้อราคาไหนก็ได้กำไรคือถ้าคนมองงั้นก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อนว่าเราเป็นนักลงทุนแล้วเราต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่อ่านบทความนี้ไปเนี่ยผมขอให้อ่านให้จบนะฮะผมเขียนไว้ละเอียดมากแล้วนะฮะนี่นะตั้งแต่ระยะยาวเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะมีมองมีมุมมองมองขึ้นมองลงนะไม่ได้มองขึ้นอย่างเดียวนะฮะนะครับนะเขียนไว้หมดจริงๆนะบางคนบอกอ่านเฉพาะหัวข้อนี่ซื้อเลยนะพอซื้อเสร็จเป็นไงฮะวันนี้บิตคอยลงมา แปดพันเก้าร้อย นะฮะด่าเละเลยใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็เลยอันนี้เลยต้องมาพูดคุยแล้วก็จัดรายการตอนนี้แหละนะครับที่เราจะได้มาดูลักษณะตัวบิตคอยกันในวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับที่มาดูกันจริงๆว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะนะผมก็ย้ำเทรนด์กันไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะว่า บิตคอยเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ช่วง ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภานะเนี่ยตรงช่วงเนี้ยนะครับสังเกตว่าคลื่นลักษณะคลื่นของเขาเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถนะต้องเรียกว่าไม่สามารถ จะทำจุดไฮใหม่ๆออกมาได้ คือไม่ทำจุดไฮใหม่ๆมาเป็นเดือนแล้ว sideway นานๆแบบเนี้ยโดยมากถ้าไปดูจากประวัติของ Bitcoin นะฮะถ้าเขา sideway นานๆเนี่ยเขามักจะลงนะฮะเนี่ย sideway นี่คือแบบอย่างเงี้ยเนี่ยลักษณะเงี้ยนะฮะ sideway นานๆก็เดี๋ยวก็ลง นะมันมันเหมือนตลาดมันเงียบนะ นั่นในช่วงนี้ก็เหมือนกันนะฮะถ้าเราดูดีๆเนี่ยเขา sideway กันมาโอ้โหหลายยกแล้วนะทำไม่ว่าจะทำสามเหลี่ยมทำอะไรก็ตามนะฮะตอนเนี้ยถ้าเราดูนะเอาถือว่าตีเทนตีเทนแบบตีอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยตีชุดเทรนแบบนี้นะครับ ขอเป็นสีอะไรดี ปึ๊บ สีเหลืองแล้วกันนะจะได้เห็นชัดนะถ้าเห็นสังเกตเส้นสีเหลืองเนี่ยเราจะรู้แล้วนะฮะว่าตอนเนี้ยในเรื่องของโครงสร้างเทรนเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณสัก ต้นเดือนมาแล้วนะต้นเดือนมาแล้วเขาไอ้ที่จาก เก้าพันแปดร้อย เนี่ยนะแล้วเขาล่วงลงมาเนี่ยเหลือ เก้าพัน ต้นๆเนี่ยนะครับ หนึ่งมันเกิดรอยร้าวของเทรนคือเกิดในแง่ที่ว่า มันหลุด นะฮะแนวรับ ช่วงนี้มาอ่าหลุดแนวรับช่วงนี้มาเราให้อภัยได้ไหมให้ได้เพราะอะไรครับเขาหลุดลงมาแล้วยังไม่ได้ทำโลอันใหม่ นะครับแต่เผอิญเผอิญว่าหลังจากสักช่วงต้นเดือนจนมาถึงเนี่ยฮะปลายเดือนเนี่ยนะฮะ ผมก็ขีดอีกเส้นหนึ่งนะถ้าใครเห็นนะเป็นสามเหลี่ยมชุดนี้นะครับ ผมขอลบอันนี้ออกก่อนบางคนก็มองว่าจะเป็น symmetric หรือเปล่าอะไรมันมันก็เริ่มเนี่ยถ้าบีบบีบกันมาดูสเกลมันพอมองได้ชุดสามเหลี่ยมนี้ ปรากฏว่าเอาแล้วครับคือตอนนี้มันหลุด มันหลุดแนวรับช่วงระยะ ระยะสั้นที่ถ้าเรารับตรง sideway นะชุดของ sideway ชุดเนี้ยตั้งแต่เดือนเมษามาเนี่ยนะ เขาหลุดด้วย นะโอ้โหหลุดสองแนวเลยนะ หลุดอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ค่อยสวยนะผมบอกไว้ก่อน คือในระยะสั้นหรือในระยะ กลางเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่สวยเลยจริงๆนะ ถ้าดูจาก ถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะฮะเราเห็นว่า histogram เนี่ยก็มาเป็นสีแดงคือตอนนี้สัญญาณที่เป็นสัญญาณในเชิงลบเนี่ย นะครับค่อนข้างเยอะ นะครับเหลืออะไรเหลือที่แนวรับตรงนี้นะฮะตรง อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยนะครับ แนวรับที่ แปดพันห้าร้อย ผมพูดจริงๆเลยนะว่าถ้ามันหลุดแนวรับ แปดพันห้าร้อย มาเนี่ยนะฮะ มีร่วงลงมาตรง เจ็ดพัน เลยนะ ตรงเนี้ยหลายๆคนที่เทรดอยู่แบบ spot นะครับต้องระวังแหละขา short นี่น่าจะยิ้มเริ่มยิ้มกันได้นะครับ งั้นใครที่เทรด spot อยู่ช่วงนี้ผมมองว่าต้องต้องระวังเป็นอย่างมากนะยังไม่พอนะถ้าเราดู ซี ดี ซี Action Zone เนี่ยนะฮะซูมๆมาดูเนี่ยแดงแล้วนะฮะคือตรงเนี้ยเขาเขียวมาจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มันเป็นจุดที่คนที่ใช้ ซี ดี ซี Action Zone อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเริ่ม take profit ออกนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ผมผมขายออกไปเกือบหมดแล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ไม่ใช่จุดที่จะซื้อนะครับ ใครมองว่าเฮ้ยลงมา เก้าพัน เนี่ยเดี๋ยวดีดได้เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวดีดได้เหมือนช่วงเนี้ยนะฮะจะเล่นสั้นๆเนี่ยฮะได้มาหลายรอบใช่ไหมเห็น เก้าพัน ซื้อได้ เก้าพัน ซื้อได้ เก้าพัน ซื้อได้รอบนี้ไม่ได้ รอบนี้สัญญาณสังเกตไหมว่าสัญญาณไม่เหมือนเดิมนะครับ ตัวเอ่อตัว เอส ที โอ เนี่ยเขาก็กดลงมาแบบ ผมบอกได้เลยนะว่าเสียวเสียวไส้กันหมดแล้วนะตอนนี้นะสัญญาณลงมาไม่ดีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นจังหวะที่ผมมองว่าถ้าใครจะ take profit ออกไปก่อน สมมติว่าสมมติว่าเราได้เข้าสักช่วง หกพันเจ็ดร้อย นะออกตอนนี้ก็ยังกำไร นะฮะกำไรออกไปก่อนนะฮะรอจะเขียวชุดใหม่แล้วเข้าผมว่าไม่สายเลยนะครับอย่าลืมนะแดงนี่เห็นไหมเห็นแถบแดงไหมเวลาเขาแดงดูดิเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเวลา ซี ดี ซี ท่านโซนแดงเนี่ยนะฮะมีมีส่วนถ้าในช่วงนี้นะฮะจาก เก้าพัน เนี่ยไหมลงมาตรงนี้ เจ็ดพัน เนี่ยมีส่วนต่างประมาณ สองพัน ดอลลาร์นะ นี่นะชุดพวกนี้นะฮะ ดูดีๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยรอเขาเขียวแล้วเข้าก็ไม่สายเขียวตรงไหนผมมองว่าถ้าเขาจะเขียวได้คือเขายืนตรงเนี้ยแล้วเขาเบรกเนี่ยให้เบรกพ้นสักช่วงสัก หมื่นสี่ร้อยเนี่ยนะฮะไฮเดิมเขาเนี่ยถ้าเขาสามารถยืนได้นะเบรกแล้วยืนได้เนี่ยนะเข้าต่อก็ไม่สาย คุณก็บอกโอ้โหถ้าขายลูกงี้ไม่ขายอย่าลืมนะฮะเวลาเขาลงเนี่ยนะฮะคุณเจอดอกหนึ่งสองพันสามพันดอลลาร์นี่นะฮะเสียวไส้ได้เลยนะครับ ดังนั้นขายได้ก็ขายไปก่อนนะครับอันนี้ที่จะต้องออกมาพูดแบบนี้เนี่ยนะฮะ คือถามว่ากลัวโดนด่าไหมถ้ามันมันดีดขึ้นมาดีดใส่หน้าวันนี้ออกออกบทวิเคราะห์แบบนี้ออกมาเนี่ยไม่กลัวเลยนะ เราบริหารความเสี่ยงเดียวนะฮะ เอ่อการก็ได้กำไรมากๆในในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันสู้การได้กำไรอย่างต่อเนื่องไม่ได้เลยนะ อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่ง Ethereum นะครับ Ethereum นี่ยังทรงดีกว่าชาวบ้านนะนี่เพิ่งจะแดงนะครับ แดงยังไงก็ตาม Ethereum ก็มาทรง เริ่มแบบ ปั่นป่วนแล้วคือที่ ที่มันที่มันไม่ลงไปทันทีจริงๆอ่ะมันควรจะลงไปแล้วนะครับ แต่เหตุผลว่าที่มันไม่ลงไปทันทีเนี่ยเอาจริงๆว่ามันก็มีส่วนเรื่องจากถ้าเกิดใครดูในข่าวนะอันนี้ถ้าเปิดเปิดดูข่าวเนี่ย มันจะมีข่าวของเหรียญที่ชื่อว่า Compound ใช่ไหมเออนะ ราคาขึ้นไปนี่โอ้โหโฟโม่สุดๆเลยนะ นะนี่หาข่าวไม่เจอแล้วอยู่ไหน <laughs> อ่านี่ใช่ไหม เนี่ยเหรียญ Compound นะครับ อืมตอนนี้ก็ Compound ก็ขึ้น นะฮะแซงหน้า Maker ดี เอ โอ นะฮะขึ้นเป็นเหรียญ DeFi อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะเอ่อก็มูลค่าเหรียญนี่ขึ้นมาดูนะฮะโอ้โหราคามันขึ้นไงนะครับ นะหลายคนมีใครได้เข้าไปบ้างนะฮะเหรียญนี้นะ <laughs> ก็ก็ทำให้ตลาดเนี่ยมันเขาเรียกว่า exercise ก็คือตลาดมีการตื่นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ มองว่าที่ราคาบิตคอยน์ลงก็อาจจะเกี่ยวเนื่องจากการโฟโมเหรียญนี้ด้วยนะส่วนหนึ่งนะ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนดูให้ดีนะครับว่า เราควรจะต้องวางแผนอย่างไรนะครับ ถ้ามาดูในระยะสั้นๆสักสี่ชั่วโมงเลยดูแบบสี่ชั่วโมงเลยนะ นะ สังเกตนะว่าเห็นไหม เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูระยะสั้นตรงนี้นะสังเกตเดิมเพราะว่า เอ่อ เทรนเนี่ยมันมันมันเริ่มบอกเราเห็นไหมเนี่ยเกิด divergence ตรงนี้ใช่ไหมแต่การเกิด divergence นี่อย่างที่ผมเขียนบทความไปแล้วนะว่ามันเป็นการเกิด divergence เพื่อที่อาจจะเปลี่ยนเทรนซึ่งที่เคยขึ้นมาชุดเนี่ยนะเขาอาจจะหยุดขึ้นแล้ว sideway ซึ่งเขาก็ sideway จริงๆนะครับนั้นการ sideway ตรงนี้นะฮะถ้าเรามองดูยาวๆเลยนะฮะดูอย่างนี้เลยนะคล่อมช่วงนี้เลยนะ เห็นเลยว่า ซี ดี ซี เนี่ยเขาแผ่วลงไปเรื่อยๆแผ่วลงไปเรื่อยๆนะครับอาการแผ่วแบบ sideway ก็ถูกแล้วนะ ซี ดี ซี Zone เนี่ยไม่ใช่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะเป็น indicator ที่แพ้ ทางตลาด sideway นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ย่อมที่จะแผ่วไปหาศูนย์ แล้วเดี๋ยวจะรอเลือกฝั่งนี่คือวิธีอ่าน ซี ดี ซี Zone ทีนี้ถ้าเราจะเทรดได้อย่างแม่นเนี่ยเราต้องใช้ action ตัว action price เนี่ยนะครับ เข้ามาร่วมในการวิเคราะห์ด้วย นะตรงนี้ action price เป็นยังไงมันอยู่ในรูปสามเหลี่ยมนะฮะ เนี่ยเป็นทรงสามเหลี่ยมรูปคลื่นซึ่ง หลุดขอบมาด้วยเนี่ยนะหลุดมาแล้วนะอันนี้หลุดจริงๆแล้วนะไม่มีข้อยกเว้นแล้วนะ นะ <laughs> ฉะนั้นตรงนี้นะครับ อย่าประมาทอ่าผมมาพูดอย่างนี้อย่าประมาทนะครับ ผมเห็นมีผมเข้าไปดูในกลุ่มนะฮะหลายคนเลยนะฮะ ไปกดซื้อนะฮะเยอะเลยตอนนี้นะเพราะเห็นว่าเดี๋ยวน่าจะดีดไปหมื่นนะฮะครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับอ่ะก็ดูกันดีๆแล้วกันนะวันนี้ก็มาอัปเดตกันสั้นๆสิบนาทีแบบนี้นะครับกับวันอาทิตย์นะครับหลายคนอาจจะได้ดูคลิปนี้วันจันทร์หรือยังไงนะฮะก็อยากให้ทุกคน ติดตามตลาดนะครับตลาดช่วงนี้ผมมองว่าไม่ธรรมดานะครับนะถ้าใครสังเกตดูนะฮะทองก็ราคาขึ้นไปก็จริงแต่วันก่อนมันลงมานะหุ้นก็ลงนะฮะดูเซ็ตนี่ก็ไม่สวยแล้วนะฮะบิตคอยก็ลงนะฮะถ้าไปดู dollar index เออ ดู dollar index ดีกว่าอีกนิดนึงก่อนจะปิดรายการ นะ ดูดอลลาร์ นะ ดอลลาร์ อ่า index โอเค นะ D X Y นี่นะเห็นไหม <laughs> dollar index มันลงมาวันก่อนใช่ไหมเพราะคือหุ้นมันขึ้นไงช่วงนี้หุ้นมันขึ้นคนก็เอาเอาพูดง่ายว่าเอาดอลลาร์ไปแลกหุ้นเอาดอลลาร์ไปแลกอย่างอื่นน่ะตอนนี้ dollar index มันเริ่มดีนะครับ ทรงมันทรงมันอยู่นะฮะถ้าเราวัดนะ ถ้าเราวัดตัว Fibo เนี่ยดูนะฮะแปดสิบ แปดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะหนึ่งสอง <laughs> นะนี่ก็รับอยู่ตรงนี้เป๊ะเลยแล้วฮะฉะนั้นระวังดีๆถ้าอันนี้ดีดขึ้นนะตัวอื่นลงลวดเลยนะฮะ ลวดเลยแสดงว่าคนคนหันไปเก็บดอลลาร์กันต่อนะครับนะเป็นอันหนึ่งที่ผมก็อยากจะฝากเอาไว้นะไว้เป็นเขาเรียกว่าจุดสังเกตแล้วกันนะครับโอเคนะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรายการ Bitcoin Trader Thailand นะครับ ช่วงนี้หายหายไปเยอะนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตต้อง เซตระบบกันจริงๆจังๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมจะจัดรายการได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์จริงๆนะฮะเดี๋ยวพยายามจะจัดจันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ยังคิดถึงทุกๆคนนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ รายการเราจะก้าวสู่ สองหมื่น sub แล้วนะครับ ก็อยากให้ช่วยรายการด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนมาด้วยดีโดยตลอดนะครับ เรายังมีคลิปตอนอื่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถติดตามรับชมได้นะครับ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็กดที่หน้าผมเนี่ยแหละครับ กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็มาเจอกันในรายการได้ตลอดครับกำไรเป็นของทุกคนครับ วันนี้สวัสดีครับ